มาชิกกำหนดจำนวนกรรมธิการครับท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพกับผมอัธกรศิริรัทยากรสกรส,สจังหวัดชาเชิงเทราเขตเลือกตั้งที่สองพลังประชารัฐขอเสนอจำนวนกรรมธิการวิสามันทั้งหมด35ท่านครับขอพับรองด้วยครับครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ และเพื่อให้เป็นไปตามสัดส่วนนะครับจากกรรมธิการ35ท่านจะเป็นสัดส่วนกรรมธิการของคณะรัฐมนตรี8ท่านสัดส่วนกรรมธิการของแต่ละพัรคการเมือง27ท่านครับขอเชิญการเสนอรายชื่อกรรมธิการจากฝ่ายรัฐมนตรีก่อนครับกบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรี รัฐมนตรช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมขอเสนอรายชื่อคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาผลประโยชน์ของการมีกฎหมายควบคุกมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของความเป็นจริงในประเทศไทยในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน8ท่านดังนี้ค่ะ 1. นายไผ่ลิข 2. นายวรรณรัตน์ชานุกุล 3. านายเกลืองยศสุดลาภา 4. ีนายทนยศถิมสุวรรณห้านายโอภาสอาจมีสรี 6. นางจิติธาดาธนะโสพล 7. นางสาวจารุมนวณิสุวรรณ 8. ปนายแพทย์ชยนันสิทธิบุญขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับต่อไปเป็นสัดส่วนกรรมิการของแต่ละพักการเมืองนะครับ จากพักเก้าไกล8ท่านเพื่อไทย8ท่านภูมิใจไทย4ท่านพลังประชารัฐสองท่านรวมไทยสร้างชาติสองท่านประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาและประชาชาติอย่างละหนึ่งท่านนะครับขอเชิญแต่ละพักการเมืองเสนอรายชื่อกรรมการตามสัสดส่วนและขอผู้รับรองตามข้อบังคับครับเชิญพักเก้าไกลครับค่ะท่านประธานคะดิฉันนางสาวสิริดพัฒน์กรมการผู้แทนร ษฎรจากกรุงเทพมหานครบางกะปิวังทองหลังพักเก้าไกลนะคะขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาการวิสามันบุรีไฟฟ้า,ฟาในสัดส่ของพรกเก้าไกลจํานวน8คนดังนี้นะคะ 1. ชยะพลสะท้อนดีค่ะ 2. สุภกรตันติพัยบุญธนะค่ะ 3. เท่าพิภพลิ้มจิตรกรค่ะ 4. ชุติพงศ์พิภพพินโยค่ะ 5. พานิดามงคลสวัสดิ์ค่ะ 6. ปรีติเจริญศิลป์ค่ะ 7. มานิตมาริตกรัญญวัตรค่ะ และ8อาสาสาลิคุปค่ะขอผู้รับรองค่ะครับต่อไปเป็นพักเพื่อไทยครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมในานามพักเพื่อไทยกับผมนายราว,วรวงวรปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตที่5ขอเสนอชื่อดังต่อไปนี้นะครับในสัดส่วนของพักเพื่อไทยจำนวน8คนลำดับที่1ครับนายทศพรเสรีรัก ลำดับที่สองนายเชิดชัยตันติศิรินลำดับที่สานายนิยมวิรัตนะดิตกุลลำดับที่ 4. ีนายภูมินลีธีระประเสริฐลำดับที่ 5. ้นายวรสิทธิ์กันตินันลำดับที่ 6. กนายสุรชัยเบ้าจัญยาลำดับที่ 7. จนายอัธพลวงประยูนลำดับที่ 8. ปนายมณสนันหลีนาวรัดครับขอผู้รับรองด้วยครับ ขอบคุณครับเชิญพักภูมิใจไทยครับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมประดิษฐ์สังขจายสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขตที่5พักภูมิใจไทยขออนุญาตเสนอรายนามคณะกรรมาการวิสามันในสัดส่วนของพักภูมิใจไทย4ท่าน1 นายพิระเดศสิริวันสาร 2. นายรัฐชัยโชคชัยวัฒนายากร 3. นายอดีพงศิติพิทยา 4. นายอรงณ์กฎมณีกาศขอพูดรับรองด้วยครับครับถูกต้องครับเชิญพักพลังประชารัฐครับท่านประธานสภาผู้แทนรัศฎรที่เคารพอัตกรศิริรัตยกรพลังประชารัฐเาเชิงเซาขอเสนอสัดส่วนประ,ประชารัฐสองท่านครับหนึ่งนายนชัยวุฒ ธนาคมอนุสรสองนายจักรลักษ์ผู้ช่วยครับขอรับรองด้วยครับครับขอบคุณครับเชิญพักรวมไทยสร้างชาติครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพปรลิจิกนารวมไทยสร้างชาติครับขอเสนอกรรมธิการวิสามันในสัดส่วนของพักรวมไทยสร้างชาติสองท่านนะครับหนึ่งคุณชนาทิพย์สุภัสดีสองนายทศพรทองศรีขอผู้รับรองด้วยครับครับขอบคุณครับ เชิญพักประชาธิปัตย์ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกระผมขอเสนอรายชื่อกรรมาิการวิสามาันในสัดส,ส่วนของพักประชาธิปัตย์เกี่ยวกับกฎหมายควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้า,ฟาจำนวนหนึ่งท่านดังต่อไปนี้นายชัยชนะเดชเดชโชขอผู้รับรองครับครับขอบคุณครับเชิญพักชาติไทายพัฒนาครับ ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอกอมารเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส,ส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอชื่อรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุทัศน์ลุ่งเรืองหิรัญยาขอพู้รับรองด้วยครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับเชบิญพรรคประชาชาติครับผมสุ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมสุไลมานบินเนปิเนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดยะลาขอเสนอรายชื่อในสัดส่วนของพรรคประชาชาติหนึ่งท่านด้วยกันนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดรวรวิทย์บารู u, ครับขอบคุณครับขอผู้รับรองเลยครับครับขอบคุณครับตอนนี้ทุกพักการเมืองก็ได้เสนอรายชื่อของกรรมิการแต่ละพักการเมืองครบถ้วนนะครับขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมิการครับ รายชื่อคณะกรรม,มาการวิสามัญพิจารณาศึกษากฎหมายและมาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยจำนวน35ท่าน 1. นนายไ่ริก 2. ในายวันรัตชาญุก,กูล 3. นายเกียงยศสุดลาภา 4. ใน,นายธนยศทิมสุวรรณ 5. นายโอพาสอารมิสรี6 นางกิติธาดาธนโสพลเจนางสาวจารุมวลวน,นิสุวรรณ 8. นายชยนันสิทธิบุตร 9. นายชยพลสะท้อนดี 10. นายสุภกรตันติภัยบุญธนะ 11. นายเท่าพิภพลิ้มกิตกร 12. นายชุติพงศ์พิภพพินโย 13. นางสาวพนิดามงคลสวัสดิส 14. นายปิติ เจริญศินสิบหนายมาริศกรัญวัฒน์สินายอาสาสาลีคุปต์สิบเจ็นายทศพรเสรีรักสิบแนายเชิดชัยตันติสิรินสิบเก้นายนิยมวิวัฒนดิตกุล20่นายภูมินลีธีระประเสริฐ21่นายวรสิทธิ์กันตินันยี่สิบสนายสุรชัยเบ้าจัญญา23่นายอัฐพลวงประยูน ยี่สินายมนัสนันหลีนวรัต์ยี่ิห้านายพีระเดศสิริวันสารยี่สิบหนายรัฐชัยโชคชัยวัฒนกุลโชคชัยวัฒนากร 27. ่นายอดิพงศ์ทิติพิทยา 28. ่นายอรงกฎมณีกาศยี่สิบเก้นายชัยวุฒนาขามานุสร์สาสินายจักรรัฐพัวช่วยสามอ็ 31, นายชนาทิตสุภาิริ 32. มสิในโทศพรทองศรสามสิบสามในชนะเดชเดชโชสามสรองศาสตราจารย์สุทัศน์ลุ่งเรืองหิรัญยา 35. ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์บารูครับรายชื่อทั้ง35ท่านครบถ้วนตามสัดส,ส่วนนะครับขอเชิญกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาของคณะกรรมการครับ มีตัวแทนจากฝ่ายรัฐบาลเสนอระยะเวลาศึกษาไหมครับเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันทีรลัต์สำเร็จวันนิดสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรกรุงเทพมหาคนครพักเพื่อไทยขอเสนอระยะเวลาในการพิจารณา90วันค่ะขอพูดรับรองด้วยค่ะครับมีผู้ใดเสนอเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีก็เป็นระยะเวลา90วันตามที่สภาได้เห็นชอบนะครับ